ครับ ผมสวัสดีครับ พบกับช่างบอลนะครับ ขึ้นแขนขึ้นหลักขึ้นดักของพรนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็ช่างบอลก็จะมารีวิวเป็น งาน ชุดดักไก่ป่าที่ลูกค้าได้สั่งมานะครับ ก็ ก็จะมีส่งไปจังหวัดน่านนะครับ เป็น วัน ที่หนึ่งเนาะครับเนาะ วันที่หวยออกเนาะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านมันหมานนะครับ ที่ใครซื้อหวยเนาะครับเนาะ <laughs> หรือขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่างบอลนะครับ ท่านไหน ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกหวยเนาะครับเนาะก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ ทุกท่าน ก็ขอมีความสุขทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่างบอล แล้วคนที่ติดตาม อยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านก็ขอ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ที่ได้ยินเสียงช่างบอลก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะก็วันนี้ช่างบอลก็จะมารีวิวงาน เป็น เป็นงาน ชุดดักไก่ป่าคลื่นชนเนาะครับเนาะคลื่นชนลูกค้าสั่งมาสี่ชุดเป็นดักทางหนึ่งชุดเนาะครับเนาะก็อยู่ข้างหน้าท่านเลยนะครับ ก็ เราก็มีนกกวักสองตัวนะครับ อยู่ข้างหน้าท่านนะครับ เป็นนกกวักยาง นะครับเนาะก็ลำโพงอีกสองตัว ก็ตัวหนึ่งมาให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็มี <coughs> ส่งเคอรี่นะครับ นี่ก็เป็นส่งเคอรี่นะครับ ส่งเคอรี่เก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำเก็บเงินปลายทางเคอรี่นะครับ ท่านไหนไม่สะดวกโอน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ท่านไหนสะดวกโอนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โอนเงินมาให้ช่างบอลก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อ่ามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ก็คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็เลิกงานมาเสร็จแล้วถักสังเก็บใส่แล้วเนาะครับเนาะหลังจากที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้เมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเนาะครับเนาะ ก็นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคืนคืน ดักทางนะครับ คืนดักทาง ก็เป็นหลักยาวยี่สิบเซนเนาะครับเนาะ หลักยาวยี่สิบเซนนะครับ นี่ครับ หลักยาวยี่สิบเซนผมกว้างของบ่วงห้านิ้วนะครับ ตัวนี้ครับห้านิ้วนะครับ เป็นห้านิ้วครับ ห้านิ้วนะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับเป็นคลื่นชนนะครับ นี่นะครับ ใช่ อันนี้เป็นคลื่นชนนะครับ อันนี้เจ็ดนิ้วนะครับ นี่นะครับ ความกว้างบ่วงเจ็ดนิ้วนะครับ หลักก็หลักก็ยาว ยี่สิบเซนนะครับ หลักยาวยี่สิบเซนเนาะก็เป็นหลักเคลือบทองแดงนะครับก็ แข็งทนทานนะครับก็ช่างบอลเป็น เป็นเชือกหนังถักนะครับเป็นเชือกหนังถัก เป็นเชือกหนังนะครับเป็นเชือกหนังถักต่อสายหน้าด้วย พี อี นะครับ ก็ นี่นะครับต่อสายหน้าด้วย พี อี ถักแปดนะครับตีเกลียวสองเส้นด้วยนะครับ นะครับเนาะ ครับผม ก็ เหมือนกันหมดนะครับ สามชุดนี้ เหมือนกันหมดนะครับ ก็เป็น นี่นะครับ เป็นความกว้างของบ่วง เจ็ดนิ้วนะครับเจ็ดนิ้วท่านไหนสนใจติดต่อช่างบอลได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองนะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับ ก็ ถักรังเก็บใส่แล้วนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นขึ้นทางนะครับลูกค้าสั่งมานะครับเป็นสี่ชุดนะครับ นี่ครับ ก็เช็คเครดิตได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่างบอลหรือ ให้ หรือสั่งงานกับช่างบอลมานะครับก็ช่างบอลจะรีบทำส่งให้นะครับก็เหลืออีก สองเจ้าสามเจ้านะครับ ก็ขอขอบคุณที่มีงานให้ช่างบอลทำตลอดนะครับ นี่ครับ ท่านไหนที่สั่งคืนไปแล้วก็ได้ไก่ มีลูกค้าท่านหนึ่งเนาะครับเนาะพี่เขาก็ได้ไก่มานะครับสั่งคืนช่างบอลไปก็ ดีใจด้วยนะครับขอให้มันหมานนะครับขอให้มันหมานทุกท่านนะครับขอให้มันหมานที่ใครสั่งคืนช่างบอลไปนะครับขอให้มันหมานหากินมันหมานนะครับขอให้ได้ ไก่ได้เฉลยนะครับ ก็ ลองใช้คืน ช่างบอลเมืองอุดรลองดูนะครับช่างบอลเมืองอุดรนะครับ คืนดักไก่ป่านะครับโอเคครับ นี่นะครับก็เป็นเชือกหนังถักนะครับ ก็ นี่ก็ใบเสร็จส่งงานนะครับก็มีหลายท่านนะครับก็ได้โอนได้ส่งไปแล้วนะครับก็ ก็มาเข้าเรื่องกับงานคืนไก่นะครับก็ มันก็เป็นเอ็นนะครับเป็นเอ็นเพื่อย้อมไว้แล้วนะครับ เอ็นย้อมไว้แล้วครับก็ จะรีบทำส่งนะครับก็แพ็คใส่กล่องนะครับ นะครับ ก็ ฝากติดตามเนาะด้วยนะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองนะครับช่างบอลเมืองอุดรนะครับต้องการขึ้นทาง หรือจะเป็นขึ้น คลื่นชนนะครับเจ็ดนิ้วนะครับนี่นะครับ มาให้รีวิวดูอีกรอบนะครับก็ นี่ครับผมจะรีวิวตอนทำแล้วก็ตอนแพ็ค แล้วก็ ตอนแพ็คแบบแบบนี้แบบเก็บให้เรียบร้อยนะครับผมจะมี การแจ้ง ถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูทุกทุกขั้นตอนนะครับว่าช่างบอลทำงานให้ลูกค้าตลอดนะครับ ไม่ได้ว่าผมจะอยู่ละเลยนะครับก็ มีงานทำให้ลูกค้าตลอดนะครับ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้มาแจ้งก่อนส่งงานนะครับเป็นก็เผื่อ มีพี่ๆนะนะท่านไหนชอบชอบ นี่ครับ ไม่แพงนะครับชุดหนึ่งนี่ก็ไม่แพงนะครับโทรโทรสอบถามช่างบอลได้นะครับคลื่นชนนะครับ คมควงบ่วง เจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็เบอร์ เอ็น เบอร์ร้อย ร้อยยี่สิบนะครับก็เบอร์ร้อยนะครับที่ทำนะครับ นี่ครับพันหลัก ก็เป็นเกลียวนะครับห่วงทองเหลืองเบอร์สิบหกนะครับต่อไป เอ็น ต่อไป เอ็น ด้วย พี อี นะครับ นะครับต่อไป เอ็น ด้วย พี อี นะครับ ถักแปดตีเกลียวสองเส้นนะครับเป็นร้อยหกสิบปอนด์นะครับ นี่ครับ ตีเกลียวนะครับก็เชือกหนังถัก หนึ่งมิลนะครับหนึ่งมิลนะครับเชือกหนังถัก เช็คเช็ครายละเอียดงานก่อนสั่งงานก็ได้นะครับว่า ช่างบอลเอา เชือกอะไรมาทำให้นะครับก็คืนเหนียวทนทานนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเชือกไนล่อนมาโยงหลักให้นะครับไม่ใช่ว่าต่อปลายเอ็นเป็นเชือกไนล่อนนะครับเป็นเชือกสาย พี อี นะครับสาย พี อี ถักตกปลานะครับ เนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นเอ็นสีน้ำตาลนะครับเป็นรังเก็บสวยๆนะครับรังเก็บพร้อมรังเก็บ สั่งน้อยสั่งมากก็มีรังเก็บให้นะครับไม่ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวสั่ง นอกจากจะ สั่งยี่สิบห้า ยี่สิบหลักขึ้นไปนะครับสั่งงานช่างบอลยี่สิบหลักขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่านี้ช่างบอลไม่ทำนะครับ ก็คือว่า หาว่าเดี๋ยวจะว่าผม อ่าแพงเกินไปนะครับเดี๋ยวจะว่าแพงเกินไปนะครับก็ บางทีก็คิดค่าจัดส่งเนาะครับเนาะ ค่าจัดส่งก็ ใกล้ๆนะครับแปดสิบเก้าสิบขึ้นไปแล้วนะครับ ต่อชุดนะครับ อันนี้ถ้าสั่งเยอะผมก็จะลดราคาให้นะครับพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะแถมเชือกผูกขาไก่ไปหนึ่งเส้นนะครับ นี่ครับ เชือกผูกขาไก่ก็มี ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็มีกันหลายเส้นอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ อันนี้เชือกผูกขาไก่นะครับ ผมก็จะแถมไปให้พี่เขานะครับ นี่นะครับ ผมก็จะแถมไปให้นะครับ ก็คือสั่งเยอะแถมนะครับ สั่งเยอะแถมนะครับ สั่งสามชุดขึ้นไป จัดโปรปีใหม่นะครับ ผมจะแถมเชือกผูกขาไก่ให้ทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามา สั่งซื้อสินค้ากับช่างบอลนะครับ สั่งสามชุดขึ้นไปนะครับ แถมเชือกผูกขาไก่ให้นะครับ หนึ่งเส้นนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ นี่ครับ ช่างบอลก็จะแถมให้เลยนะครับ นี่ครับ ยาวหนึ่งเมตรนะครับ ยาวหนึ่งเมตรนะครับ ยาวหนึ่งเมตร เนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก พี่ๆนะนะที่กดติดตามแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแจ้งงานส่งลูกค้าแล้วนะครับ ท่านไหน รอก็ได้ได้แน่นอนนะครับอดใจรอผมก็ทำงานล่าช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ช่างบอลวันนี้ ก็ขอ รีวิวจบเพียงไว้แค่นี้นะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านพรุ่งนี้วันที่หนึ่งก็ขอให้มันหมาน ร่ำรวยกันทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ก็ขอมีเงินทองทุกคนนะครับขอคลิปนี้ช่างบอลก็ขอกลับคำว่าสวัสดีครับ